พร้อมกันนะหนึ่งสองสาม โอ้ หืมอร่อยไหมครับอุ้ยน้ำลายไหลด้วย
One, two, three, it's SkylerTV.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง SkylerTV ครับ อย่าลืมกดตรงนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง
SkylerTV
วันนี้นะคะเราจะมาทำ challenge สนุกๆกันค่ะ นั่นก็คือ
ของจริง versus
ช็อกโกแลต
ใช่แล้วค่ะ สกายเลอร์พร้อมหรือยัง
ผมนะครับ
Daddy พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วเป่ายิงฉุบ
โอเค
ยังยิงยังปากกระเป๋ายิง
ยิงยังปากกระเป๋ายิงฉุบ
อ๋อ Daddy นะคะจะได้เป็นคนเปิดก่อนอ่ะ
โอ้
Daddy เลือกเลยเอาไหน
อืมอันนี้ครับ
โอเค อ่า เปิดเลยค่ะ หนึ่งสองสาม <laughs> แม่พึ่งล้อเล่น <laughs> โอเคค่ะ Daddy เลือกอันไหนคะ
อืมอันนี้ครับ
โอเค เปลี่ยนใจไหม
No.
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนใจ
Okay.
เปิดพร้อมกันนะ หนึ่งสองสาม
โอ้
ว้าวสกายเลอร์ได้ช็อกโกแลตนะ เป็นเฟือง ส่วน Daddy ก็ได้เหมือนกันแต่เป็นของเล่น <laughs> อ่ะ กินเลย Daddy บอกกินไม่ได้ส่วนสกายเลอร์กิน้ได้ไหม
กินไม่ได
กินนะ อร่อยไหมครับ อันนี้เป็นเครื่อง เป็นอุปกรณ์อะไหล่นะ อะไหล่ ฟันเฟืองนั่นเองอู้ฟันดำปี๋เลยนะยิ้มสิ <laughs> ต่อไปตาสกายเลอร์เลือกนะคะ เอาไหนคะ
นี่ครับ
Okay.
โอเค หนึ่งสองสาม โอ้ สกายเลอร์นะคะ ได้ช็อกโกแลตอีกแล้วค่ะ เป็นรูปอะไรโชว์ก่อนแล้วค่อยกินเทียบกันเทียบกัน เอามา compare กันก่อน นี่เป็นน็อตใช่ไหมเฮ้ยเหมือนจริงมากเลยสกายเลอร์ลองวางบนนี้ให้เพื่อนๆดูก่อน นี่เหมือนจริงมากเลยเห็นป่ะมันเหมือนน็อตขึ้นสนิมมาก แต่อันนี้มันคือช็อกโกแลตใช่ไหม Daddy กินได้
อืมครับ
ส่วน Daddy นะคะก็ได้ น็อตของจริงซึ่งกินไม่ได้นะคะ กินไม่ได้อ่ะสกายเลอร์ชิมครับ แต่อย่าอย่ากินเยอะ เดี๋ยวจะอิ่มซะก่อน เพราะเรายังมีอีกหลายยกนะ ยกนี้ใครเลือกคะ
Daddy.
ผม
Daddy นะ โอเค เลือกอันไหนคะ Daddy
อ๋ออันนี้
โอเค พร้อมกันนะ หนึ่งสองสาม โอ้ คราวนี้นะคะ Daddy ได้เป็นช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตขวดโค้กนั่นเองเหมือนจริงมากเลย Daddy หมุนหมุน Daddy หมุนหมุนให้ดูหน่อย เฮ้ย
แม่ครับ
เหมือนจริงมากเลยอะชุดสกายเลอร์ดูดิ Daddy ได้เป็นช็อกโกแลตโอ้มีการหมุนฝาด้วย นี
โอ่้มันจริงมากเลย
เหมือนจริงเนาะ
Daddy ดูผมขอดู
<laughs>
ถ้าอยากรู้วิธีทำนะคะ ให้ไปดูช่องพี่เบียนานะคะ พี่เบียนาสอนวิธีทำโค้กช็อกโกแลตให้แล้วนะคะ นี่สกายเลอร์
อันนี้คือช็อกโกแลตอันนั้นคือคุกจริง
ไม่ใช่ อันนั้นนะคือโค้กจริง
โอเค ready หนึ่งสองสาม
Daddy กินเลย โอ้ย
อืมอร่อย
ว้าวอร่อยไหมอร่อยไหม
อื ม อืมอร่อย
อื
ผมขอนิดนึงได้ไหม
ม ชิมหน่อยได้ไหมครับ
อืม
สกายเลอร์ลองชิมดิสกายเลอร์ชิมดิ
อ๋อแม่ครับผมมีไอเดีย
อะไรครับ
ทำไอ้นี้แล้วก็ใส่โค้กจริง
โอ้
Okay. อืม
เออจริงด้วย นี่ ว้าว
โอ้
โอ้ยล่วงล่วง
<laughs> ไม่
อ่ะสกายเลอร์ดื่ม <laughs> ดื่มโค้กจากขวดช็อกโกแลตนะคะ โอ้ กัดดิกัดกัดอืม ก่อนที่พวกเรานะคะจะไปเริ่มยกต่อไปนะคะ พวกเราฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามช่องสกายเลอร์นะคะ พวกเราให้เวลา ห้า วินาที ห้า สี่
สามสอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง ศู
ศูนย์
นย์
กดเลยนะคะ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้ใครเลือก
อืมใกล้เลย
สกายเลอร์เลือก เอาไหน ซ้ายขวา อันไหนไหนไหน โอ้โห
เดี๋ยว
ตัดสินใจยากใช่ไหมอ้าวมีการหมุนด้วย
ว้าววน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 
อ้าวตรงหน้า โอเค งั้นเตรียมเปิดนะ นั่งดีๆ นั่งตรงๆ โอเค พร้อม หนึ่ง สอง สาม ว้าว Daddy นะคะ ได้ของจริง โอ้เป็นครีมนะคะ เครื่องมือช่าง กับสกายเลอร์ได้เป็นช็อกโกแลตไหนลองเทียบกันสิ ลองเทียบกันดิโอ้นี่เห็นไหมเฮ้ยช็อกโกแลตเหมือนจริงมากเลยเขาทำมาเหมือนมากเลยอะ Daddy กินก่อนเลยค่ะ
เอ่อเอ่อ
<laughs> กินไม่ได้อันนี้ อย่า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 กินเข้าไปนะคะเด็กๆ มันเป็นเหล็กนะคะสกายเลอร์เป็นช็อกโกแลตกินได้ อืม ไหนกินตรงหัวมันดิให้เพื่อนๆดู โอ้โห ทั้งอันเลย <laughs> อันนี้นะเหมือนมันขึ้นสนิมเลยเนาะ แต่จริงๆมันคือช็อกโกแลตนะคะ ยกนี้ใครเลือกคะ
เอ่อพบครับ
Daddy นะ เอาไหนคะ
เอ่อ
อันนี้ต้องขอบอกว่าห้ามห้าม
อืมอันนี้
หมุนแรงเดี๋ยวล้มอ่าโอเค
โอเค
ค่อยๆเลื่อนนะ Daddy เบาๆเบาๆโอเค พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
มาแล้วครับ
อ่า ถ้าพร้อมแล้วเตรียมเปิดนะ หนึ่ง สอง สาม ว้าว สกายเลอร์นะคะ ได้เป็นช็อกโกแลต
เลโก้
เย้ ส่วน Daddy นะคะ ได้เป็นของจริงใช่ไหม
ใช่ของจริง
กินไม่ได้นะ โอเค กินเลยค่ะ รู้สึกสกายเลอร์จะได้กินช็อกโกแลตเยอะมากเลย <laughs> กินหัวก่อนเลยเหรอครับ ว้ายเออเลโก้หัวขาด <laughs> ถ้าเป็นเลโก้ของจริงห้ามกินนะคะ เด็กๆ เล่นได้อย่างเดียวนะ อืม อร่อยไหมครับ อุ้ยน้ำลายไหลด้วย
Skyler.
น้ำลายหกด้วยอ่ะ
ปิดปาก
ท่าทางจะอร่อยจริงอะเนี่ย โอ้สกายเลอร์น่ารักมากแบ่งให้ daddy กิน อันนี้เหมือนไดโนเสาร์เลยอะ ป้อน daddy นะคะ โอเคค่ะ ยกนี้ใครเลือกก่อนคะ
ผมครับ
Skyler.
ชัวร์
จับ
โอเค เอาไหน
อุ้ย
อ่าหมุนอีกแล้ว เอานั้นนะ โอเค สลับเลย หมุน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  อ่า เตรียมเปิดพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม โอ้ สกายเลอร์ได้เป็นช็อกโกแลตอีกแล้ว เป็นค้อนนั่นเองค่ะ daddy นะคะ ได้เป็นค้อนของจริงค่ะ อย่าไปตอกฟันเล่นนะ เดี๋ยวฟันหลุดนะ ส่วนสกายเลอร์ได้เป็นค้อนช็อกโกแลตเหมือนมากเลย เดี๋ยวเรามาดู detail กันนิดนึงนะคะ oh my god อันนี้นะเหมือนค้อนจริงเลย แล้วก็เหมือนเป็นแบบว่าค้อนที่ขึ้นสนิมนะคะ นี่เทียบให้ดูกันชัดๆเลยว้าวใครแล้วบอก
โอ้ my god
oh my god เลยนะ นี่ถ้าใครคิดว่าเหมือนนะคะ อย่าลืมกดไลค์มานะคะ
นี่เราอยากกินอยากกิน อันนี้คือช็อกโกแลต
กินได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะป้อนเลย
อ๋อโอเค
อู้อร่อยไหม
อร่อย
<laughs> เหมือนช็อกโกแลตไหมคะ
มันจริง
จริงเลยนะโอ้แต่มันเหมือนค้อนที่แบบขึ้นสนิมเนาะได้นี่เนาะ
Yeah. Okay.
ว้าว
แค่นิดนึงแบบว่า
คนที่ทำนี่เก่งมากเลย รู้ไหมว่าแม่ไปซื้อที่ไหน แม่ซื้อมาจากบ้านหุ่นเหล็กที่จังหวัดอ่างทองเลยนะ เขาจะทำพวกเครื่องมือช่างที่เป็นช็อกโกแลตกินได
แค่กินนิดเดียวแบบว่า
้ อ่า
ลิ้นระเบิด
โอ้โหลิ้นระเบิด ยกสุดท้ายแล้วนะคะ ใครเป็นคนเลือกก่อนคะ
ผม
daddy นะคะ โอเค เอาไหนดีคะ daddy
อื
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ม อันนี้
อ่า โอเค พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม ว้าวยกสุดท้ายนะคะ daddy ได้ช็อกโกแลตนะคะ เป็นรูปยางใช่ไหมโห เหมือนจริงมากเลยอะส่วนสกายเลอร์นะคะ ได้ชิ้นนี้ค่ะ เป็นของจริง daddy กินเลยค่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้กินยางเข้าไปแล้ว
ตาผม
แต่เป็นยางช็อกโกแลตไงกินได้
ยังตาผม
กินไม่ได้ อันนี้กินไม่ได้
อย่ากิน
อย่ากิน อย่ากิน โอ้โห challenge นี้สนุกไหมครับสกายเลอร์
สนุกมัว
สนุกมากเลยใช่ไหมคะ แล้วถ้าใครนะคะคิดว่าช็อกโกแลตชิ้นไหนเหมือนของจริงมากที่สุดนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มา และถ้าใครชอบกินช็อกโกแลตด้วยก็อย่าลืมกดไลค์มาด้วยนะคะ ตอนนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> ไม่มีแล้ว หมดแล้ว